สวัสดีค่ะ กลับมาพบโลกของการดูดวง เย้ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเปิดวาร์ปว่าเดือนกุมภานี้ ผู้ศรัทธาแต่ละวันจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือปุ่มตรงนี้กดให้หมดนะ เม้นบันทึกคลิปหรือกดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปเปิดวาร์ปของการดูดวงนะคะ ก็อย่าลืมมีสติและมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ เพราะการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงแบบโดยรวมไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เอาไปเป็นแนวทางการใช้ชีวิต หรือเอามาเป็นแนวทางในการองค์ประกอบในการตัดสินใจนะจ๊ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์จ๋า ขอให้คุณเพ่งจิตมาที่ไพ่ที่คุณเห็น จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะสามจบเป็นเพื่อการระลึกถึงครูบาอาจารย์ลึกระลึกถึงพระคุณคุณพ่อคุณแม่ จากนั้นนะคะเราจะจับไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวแทนของผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ว่า เดือนกุมภานี้ท่านจะเฮงดังมังรวยแบบไหนนะคะ อย่าลืมนะว่ามันเป็นแบบแรนดอมสุ่มไม่ใช่ดวงใครดวงหนึ่งนะคะ เก็บมาเป็นแนวคิด แล้วก็เอาไว้เป็นวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังพอเนาะ มาค่ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงประจำเดือนกุมภาดวงประจำเดือนกุมภาที่แกโป๊ะว้าวสิบถ้วย happy ending เด็กหนุ่มถือไม้เท้า สี่ไม้เท้าเอ้ยสี่ถ้วย Queen Cup สุดท้ายโป๊ะ เก้าเหรียญ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปป้าหกคะแนนจ้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะ ใจล่มล่มในสิ่งที่ปรารถนาคือรอยยิ้มความสมายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ และก็ที่สำคัญพอเข้าเดือนกุมภานะคะ คุณจะเจอคนแบบคนอายุมากและคนอายุน้อยแบบมาเที่ยวไร้เที่ยวขื่อของคุณ หรือจะมี partner หุ้นส่วน แนะนำนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าจะนำรอยยิ้มมาให้ แต่พอเข้าเดือนกุมภาแล้ว สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคนเกิดวันอาทิตย์คือใครที่ต้องเช็ค store เช็คของดู demand supply หรือการลงทุนต่างๆ ต้องดูให้ดีๆนะ เพราะการทำงานต่อไปนี้คือการทำงานแบบละเอียด ใคร ที่เกิดวันอาทิตย์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่า ละเอียดและรวย ละเอียดและรวย งานทุกอย่างนะคะ เราจะต้องมีความละเอียดต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราต้องดูเองสม่ำเสมอ คุณถึงจะมีรอยยิ้มที่เป็นสมายจริงๆ และที่สำคัญใครเกิด วันอาทิตย์เดือนกุมภาเดือนแห่งความรักอย่างที่เราบอกกันอยู่นะคะ เก้าเหรียญสิบถ้วย คุณที่เป็นโสด คุณจะได้สละโสดแบบ Marry Me ว้าว congratulation ใครที่ความรักแบบค้างค้างคาคาว่าเขาจะเลิกไหม เขาจะจริงใจกับหนูไหม หรือเขาจะมาขอหนูไหม คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนาแน่นอน ส่วนใครที่โสดอยู่รู้สึกว่าโอ้ยพี่หมอหนูแห้งมากเลย เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนโหงวเฮ้ง เปลี่ยนหน้า และคุณจะรับทรัพย์มากยิ่งขึ้น signature ในการทำบุญอย่างที่บอกว่าเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนหมอ เปลี่ยนโหงวเฮ้ง ใครที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสไปหาการซ่อมแซมบูรณะ องค์พระ เช่นเศียรพระแตก อ่า ดวงพระเนตรพระไม่สามารถต้องซ่อมแซม หน้าอกเนี่ยต้องปิดทองอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณทำแนวนี้ดวงคุณจะเป็นออร่าและเปิดแบบเฮงดังและปังรวย ฟันตรงๆจ้า